กันอีกครั้งหนึ่งใน ECTI-CARD ปีหน้าที่จังหวัดอุดรธานี ขอบคุณมากครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทนายแพทย์พรชัย สุธีรคุณ ผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ กล่าวเปิดงานเป็นท่านที่ 4 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านคณบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏครับ ท่านอธิการบดีท่านคณบดี ท่านนายกสมาคม ETCI ครับ แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ครับ ในนามของสถาบันวิทยาแห่งชาตินะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้โอกาสสถาบันมาตรวิทยามาร่วมสนับสนุนท่านในการดำเนินการต่างๆนะครับ ผมได้ติดตามการ จัดงานประชุมของสมาคม ETCI มาและตระหนักว่าการที่เราสามารถนำงานวิจัยนะครับมาประยุกต์ให้ก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมกับชุมชนเป็นเรื่องสำคัญ และมองว่าการที่นักวิจัยสามารถมาร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและถ่ายทอดความรู้เหล่านี้จะเกิดประโยชน์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราลงมาสู่พื้นที่ชุมชนและได้สามารถนำความรู้เหล่านี้เนี่ยประยุกต์กับพื้นที่ชุมชนได้ครับ สถาบันมาตรวิทยามีหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนให้มีการสร้างมาตรฐานต่างๆ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ให้กับประชาชน นะครับทั่วไปมีการประยุกต์ใช้ส่งเสริมให้มีการรักษามาตรฐานโดยเท่าเทียมกัน ดังนั้นงานด้านมาตรฐานจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญ และหวังว่าการที่สถาบันมีส่วนร่วมในการจัดงาน ETCI Card ก็จะเป็นการส่งเสริมความรู้เหล่านี้ และร่วมกันทำงานในเชิงพันธมิตร ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับ จะสามารถส่งเสริมงานซึ่งกันและกัน และต่อยอดงานให้เกิดความก้าวหน้าสำหรับประเทศไทยต่อไปนะครับ ก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะครับในการแสดงความยินดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานนี้ ผมเชื่อว่าท่านก็จะมีผลงานที่ดีในการนำเสนอและรับความรู้ที่ดีกลับไปด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดงาน ETCI Card ครั้งที่ 16 อย่างเป็นทางการครับ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้นะครับ ในลำดับถัดไปนะครับก็ จะขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉลองสุขทองนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกแก่ท่านศาสตราจารย์ดรเดวิดบรรเจิดพงษ์ชัยนายกสมาคม ECI Thailand ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับและขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้ช่วยอาจารย์ดรนิคมลนขุนทศนะครับคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้มอบของที่ระลึกแก่ท่านพลตำรวจโทนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิชาแห่งชาติขอกราบเรียนเชิญครับ ครับผมและ ในลำดับถัดไปนะครับจะขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านวิทยากรนะครับบรรยายพิเศษนะครับได้ให้เกียรติบันทึกภาพนะครับ ร่วมกับท่านประธานในพิธีนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรวิชัยแหวนเพชรนะครับนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรธีรสิทธิ์เกษตรเกษมนะครับอาจารย์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ขอกราบเรียนเชิญท่านรังสฤษดิ์จารุจิตรอัยการเชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานอัยการคดีปราบปรามการทุจริตภาค 3
ขอกราบเรียนเชิญท่านนายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ครับ
ขอกราบเรียนเชิญดร.ปกรณ์มุ่งเจริญพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต 1ค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการ ECTI Card นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ ท่านคณบดีนะครับทุกท่านได้ให้เกียรตินะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ให้เกียรติบันทึกภาพร่วมกับท่านประธานแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิบริเวณด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ขอเรียนเชิญท่านรองคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ของเราด้วยนะคะท่านรองสุภชัยดร.สุภชัยแก้วจันทร์ค่ะท่านอาจารย์ดร.สุชาติดุงนิลค่ะ
และผู้บริหารจาก สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญผู้ช่วยคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมทุกท่านด้วยนะคะ ในการบันทึกภาพในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ช่างภาพเฟรมสวยไหมครับหรือจะลงมาข้างล่างไหมครับ แจ้งได้นะครับเพื่อความสวยงามของการบันทึกภาพครับ
ได้อยู่ครับ ได้ ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ1 2 3ครับ
กดไลค์สักหนึ่ง
ขออนุญาตทุกท่านกดไลค์หน่อยนะคะ
ครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีทั้ง4ท่านนะครับท่านผู้ทรงวุฒินะครับคณะกรรมการ สมาคม ECTI Thailand นะครับคณะผู้บริหารนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับ และในลำดับ ถัดไปนะครับก็จะขอ กราบเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้ทรงเกียรตินะครับ ท่าน ดร.ประกรณ์นะครับมุ่งเจริญพรนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับจังหวัดสุรินทร์เขต1นะครับได้ ให้เกียรตินะครับกล่าวต้อนรับครับในนาม ของคณะกรรมการประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับและก็ เจ้าของพื้นที่นะครับในการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
ครับ ก่อนอื่นต้อง ขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับท่าน อธิการบดีนะครับท่านคณบดีตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ เดินทางมาสู่จังหวัดสุรินทร์ ผมเองชื่อนายประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่าวันนี้รู้สึกภูมิใจ เพราะจริงๆผมก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ นะครับ ลูกศิษย์อาจารย์จบจากราชภัฏเหมือนกันถ้าอาจารย์ไม่ให้จบผมก็ไม่จบหรอกครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เรียนแต่ ที่จบเพราะว่ากิจกรรมสังคมเนี่ยครับว่าสำคัญมาก ต้องเรียนทุกท่านครับว่าผมเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์มา น่าจะสมัยที่6แล้วแหละต่อเนื่องติดต่อกัน ก็ถือโอกาสวันนี้ต้องขอบคุณที่ผมได้มีโอกาสใช้วิธีตรงนี้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำเสนอแนวความคิด จริงๆแล้วจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่นะครับ หรือทุกแห่งทุกที่มีจุดแข็ง เราต้องค้นหาจุดแข็งของเราให้เจอว่าท้องถิ่นของเราจังหวัดของเรามีอะไรเป็นจุดแข็ง อะไรจะเป็นจุดขาย สำหรับจังหวัดสุรินทร์ครับมีช้าง อย่างเช่นความขวัญจังหวัดสุรินทร์ครับสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประกำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวาน ข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมเลิศล้ำศิลปะมวยไทยครับ ทั้งหมดคือจุดขายที่ผมก็นำมาซึ่งรายได้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับจังหวัดสุรินทร์ มีจุดแข็งก็คือ เราตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ติดตะเข็บชายแดนประเทศกัมพูชาครับ มีด่านช่องจอม เป็นความโชคดีนะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อสมัยก่อนก็ถือว่าผมว่าโชคร้ายมากกว่า มีการสู้รบตามแนวชายแดน ลูกปืนหล่นมาบ้าง ยิงข้ามพรมแดนมาบ้าง อพยพกันหนีตายกัน จ้าละวันไปเลยนะครับ แต่วันนี้กลับเป็นจุดแข็งแล้วครับ การสู้รบไม่มี มีการค้า อย่างเช่นขออนุญาตนะครับ เป็นความโชคดีของจังหวัดสุรินทร์ที่มีพรมแดนติดประเทศกัมพูชา มีด่านช่องจอม วันนี้ธุรกิจ รักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชน2โรงอยู่ได้อย่างสบายครับ คนกัมพูชา มารักษาพยาบาลที่จังหวัดสุรินทร์ มารักษาโรงพยาบาลเอกชน นะครับ อยู่ได้อย่างสบายมาก ตอนขากลับก็ซื้อของข้าวของเครื่องใช้กลับประเทศกัมพูชา เพราะจากที่นี่ครับท่าน ไปเสียมเรียบ ไปสิ่งแดนของโลกนครวัดนครธม100 กว่ากิโลเมตรครับ สะดวกมาก นี่คือจุดแข็งครับ เรามีด่านช่องจอม วันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของชาวจังหวัดสุรินทร์ ถึงผมเรียนครับต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าท้องถิ่น